สวัสดีครับ ผมโดมจารุวัฒน์นะครับ วันนี้ก็อยู่กันที่ริมชายหาดจังหวัดระยอง มาถ่าย MV นะครับ เพลงเรื่องจริงเรื่องสุดท้ายนะครับ
เธอพูดโดยไม่หลบสายตา ยิ่งเธอพูดไป วันนี้ที่เธอพูดมามันคือ เรื่องจริง
MV นี้นะครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสเชิญหนึ่งในคุณชายจุฑาเทพ มาร่วมแสดง MV ด้วยก็คือพี่โป๊ปนะครับมาให้เกียรติมาเล่นนะครับสำหรับเนื้อหาเพลงนี้นะครับเรื่องจริงเรื่องสุดท้ายนะครับ ก็พูดถึง ความรักที่มันไม่สมหวังนะครับ แล้วก็ มันเป็นความรักที่หลอกลวงทุกๆ ครั้งที่เจอกันพูดคำว่ารักเนี่ยมันเป็นคำหลอกงั้น แต่พอวันหนึ่งที่พูดคำว่าเลิกเนี่ยมันกลับกลายเป็นคำที่จริงนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นเรื่องจริงที่เจ็บปวดมากๆครับผม
ไม่รู้หรอก เธอหลอกใครไม่เก่ง
ก็สำหรับคอนเซปต์ MV เพลงเรื่องจริงเรื่องสุดท้ายก็ พอฟังครั้งแรกก็รู้สึกว่าเพลงมันค่อนข้างเศร้ามากอะนะแล้วก็มองว่า มันเนื้อร้องมันจะบอกว่าเพลงมันคือผู้หญิงเขาบอกรักแต่จริงๆการกระทำมันไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็เลยแบบอยากได้เพลงที่โชว์การแสดงมากๆก็นึกถึงโป๊ปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ มาเล่นบทดราม่า คือโทนดนตรีมันค่อนข้างเหงาๆอะนะเพราะฉะนั้นงานตัวเนี้ยเราจะเห็นเฟรมค่อนข้างกว้างๆเหงาๆแล้วก็ไปอัดแคบในเรื่อง ของอารมณ์เลยบี้อารมณ์กันไปอะไรอย่างเงี้ยก็ มัน เพิ่งถ่ายไปฉากแรกอะก็ตะลึงงึงงันกับการแสดงเพราะเขาค่อนข้างเล่นเล่นเก่งเลยอะฉากกว้างก็ยังร้องไห้เราก็ไม่รู้จะร้องทำไมอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเขาแบบเล่นเก่งขึ้นเยอะมาก
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ อยากจะบอกว่าผมอยู่กับพระเอก MV อีกหนึ่งคนครับ สวัสดีพี่โป๊ปครับสวัสดีครับเป็นไงบ้างครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เท่าที่ฟังเพลง เท่าที่อ่านบท MV เศร้าไหมครับ
เศร้าเศร้าคิดว่าคนต้องมีน้ำตา ไหลอ่ะคิดว่าน้ำตาไหลเพราะว่าเพลงมันเศร้าแล้วด้วยเนื้อหาของเรื่องมันก็ นะมันเป็นอาการอกหักอะของผู้ชายคิดว่าน่าจะทำให้คนซึ้งได้ครับ
มันเจ็บเจ็บกว่าเธอหลอกฉัน
ในเมื่อพระเอก MV ของเรายืนยันมาสักขนาดนี้นะครับ ติดตามมันได้ว่าจะเศร้าขนาดไหนกับเพลงเรื่องจริงเรื่องสุดท้ายนะครับ
พูดมา เธอพูดโดยไม่หลบสายตา
โอ้โห คือแบบว่า production ดี MV ดีนะฮะ
ใช่
คนเล่นเล่นเก่งแล้วก็เนื้อหาของเพลงนี่นะฮะซึ้งมาก
ใช่
จริง
ลึกซึ้งมากนะครับเรื่องจริงเรื่องสุดท้ายเนี่ยคุณผู้ชมคือถ้าเกิดให้คิดเนี่ยนะฮะคือเหมือนกับคนหนึ่งเนี่ยมาบอกรักเรา
ค่ะ อืม
อืม
บอกรักบอกรักสิ่งดีๆที่บอกเราอ่ะ
ดูแล อะไรอย่างนี้
นั่นมันเป็นสิ่งที่หลอกหมดเลย
ก็คือไม่ใช่เรื่องจริง
ไม่จริง
ใช่แต่เรื่อง
แต่ว่าเรื่องจริงสุดท้ายคือ
มาบอกเลิกไง
เออ
นะครับฝนตกๆอย่างนี้ฟังเพลงนี้ก็ตายดีครับ
ก็ตายเห็น MV แบบว่าพี่โป๊ปลงไปคุกขนาดนั้นคุกทรายก็ตายเหมือนกันค่ะ
ครับผม ตายดีครับ
ใช่ใช่ใช่
คือคนดูก็คงแบบตายแล้วแบบสงสารอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วยังจะพิการอีกแบบโอ๊ย
เออ เนอะ
อยากรู้นะว่าอันที่จริงแล้วเรื่องมันเป็นยังไง
ตายตายตาย
เห็นแบบเข็นเข็นเห็นเดี๋ยวเอารถเข็นล้มอะไรเงี้ยมันอยากรู้อยากรู้เหมือนกันนะต้องติดตามกันนะคะ
เออ อืมใช่ใช่
ครับ
เพราะว่าน่าดูมากจริงๆเนาะ
ใช่
ใช่ค่ะ
อืม
นะฮะก็จากน้องโดมจารุวัฒน์นั่นเองนะครับ
ติดตามความสนุกได้ตลอด 24 ชั่วโมง ผ่านทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียม GMMZ ทางช่อง 16 และช่อง 33 หรือรับชมผ่านทางจานดาวเทียมระบบ C band ที่ PSI ช่อง 171 หรือจานดาวเทียมระบบ KU band ที่ DTV ช่อง 10 และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์สามารถรับชมได้ที่ www.gmmmusic.com/live หรือสามารถรับชมผ่านทาง mobile ได้ โดย search แอปพลิเคชัน GMM Channel บน App Store หรือชมผ่าน Android โดยพิมพ์ www.gmmmusic.com/live GMM Music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี